I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัว Ford Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้แต่งในสไตล์เขาเรียกว่าผมตั้งชื่อให้เป็นราชันแห่งความมืดแล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้เน้นโทนดำทั้งคัน ไม่มีสีอื่นมาแซมเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยแต่งอะไรกันบ้างนะฮะ รถคันนี้นะครับเป็น Ford Everest รุ่น Wildtrak นะครับ ราคา 1,937,000 บาทสีดำนะฮะ ซึ่งเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กระจังหน้านะครับทรง FORD Ford นะครับ กระจังหน้าจะเป็นซิกซี่แบบนี้ เป็นสีดำเงานะฮะ แล้วก็มีการแปะสติ๊กเกอร์นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เพื่อ เพิ่มสีให้มันนิดนึงนะครับ ดูดุดุเท่ๆนะครับ มีไฟมินิ LED นะฮะที่เป็นสีส้ม 3 จุดนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้จะ support ในส่วนกล้องหน้านะครับ ซึ่งเป็นกล้อง 360 องศาที่เป็นกล้องรอบคันนะฮะ แล้วก็มีการติดอักษรอะคริลิกนะครับ ตรงนี้ติดมาจากโรงงานเลยของรุ่น Wildtrak นะครับ งานตัวนี้ก็จะออกมาดูแบบโอ้พรีเมียมมาก ๆ เลย แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ต ของ Victor นะฮะ ตัวนี้เป็น เน้นสีดำทั้งชุดเลยนะฮะ แล้วก็โลโก้ตัวนี้นะครับเป็นคำว่า Victor ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีเทานะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอดูแล้วชุดแต่งตัวนี้เท่มาก ๆ เลยนะ ซึ่งสเกิร์ตหน้าตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 3 นิ้วตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาดเล็ก นะแล้วก็ใส่ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับเป็น แม็ก FUEL รุ่น Flame นะครับ ตัวนี้ฐานล้อจะอยู่ที่ 9 นิ้วนะฮะ แล้วก็ Offset บวก 20 นะครับทำให้ล้อเนี่ยยืดออกมาเท่าตัวซุ้มตรงนี้เลย นะครับ เราจัดทรงให้แบบดูเท่มากๆ อันนี้ลูกค้าเมื่อวานมาดูรถแล้วบอกว่าโอ้ชอบมากๆเลยนะครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น G015 นะครับ เป็น G Orlanda เป็นยาง All Terrain นะครับ ให้ความเงียบความนุ่ม นะครับ ไม่มีเสียงรบกวนเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ส่วนเบรกเนี่ยก็ใช้เบรกเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะกับช่วงล่างด้วยนะฮะ ตรงแก้มตรงนี้นะครับ เรา wrap สีดำให้ นะครับสำหรับด้านหน้านิดนึงนะฮะ ตรง ตรงกันชนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับรุ่น Wildtrak จะแตกต่างจากรุ่นอื่น รุ่นนี้จะเป็นสีเทากาไฟเพราะฉะนั้นจะทำการ wrap ทั้งชิ้นเลยนะฮะที่อยู่ด้านล่างซึ่งสเกิร์ตเนี่ย ติดไปเนี่ยมองไม่เห็นนะเราก็ wrap ให้เหมือนกันนะเราไม่ได้ wrap แค่ตรงนี้นะครับเราเก็บงานให้เนียนกริบเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ wrap สีดำเงานะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีกาไฟนะครับ สีเทากาไฟนะครับรวมถึงราวหลังคาที่เป็นสีออกบอลเงินเงินนะฮะอันนี้เราก็ wrap เป็นสีดำด้านให้นะครับ ตรงบันไดข้างตรงนี้นะฮะเราก็ wrap เป็นสีดำด้านให้เหมือนกันนะครับเน้นเก็บความเป็นที่มันเป็นโครเมียมมาก่อนนะครับ wrap สีดำปิดเข้าไป นะครับสำหรับ Wildtrak คันนี้นะฮะแล้วก็มีคิ้วกันสาด นะครับแล้วก็มาด้านหลัง เบ้ารองไม่ได้ติดครับเบ้ารองไม่ได้ติด
มันเป็นสีดำเหรอ
ใช่ นะครับด้านท้ายสเกิร์ตด้านล่างนะครับก็เน้นทำสีดำหมดเลยนะแล้วก็ท่อตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับเพื่อตัดกับดำเงานะให้มันมีมิติ นิดนึงนะครับแล้วก็มีเพจคำว่า Victor นะครับ สวยงามมากๆเลยอ่ะ นะแล้วก็ไฟท้ายแบบ signature แล้วก็มีคาดไฟท้ายตรงนี้เป็นคำว่า Everest น่าน เป็นยังไงครับราชันแห่งความมืดคันนี้นะครับ Ford Everest รุ่น Wildtrak 4x4 นะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo จับคู่กับเกียร์ e-shifter นะฮะเป็นเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัติ 10 สปีด สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ แต่งโทนดำๆแบบนี้นะฮะดุๆนะฮะ รุ่นนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามาหาเซลล์จัมโบ้ได้หรือ add LINE เข้ามาคุยกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ